ในอายะห์ข้อความที่บอกว่าใช้เป็นคาถาปิดปากบรรดาผู้รู้ครูอาจารย์และบรรดาผู้คนก็คือวะตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอะวะลาตะฟัรรกูพวกเจ้าทั้งหลายจงยึดสายเชือกของอัลลอฮ์พี่น้องตั้งหลักทำความเข้าใจในอายะห์นี้ให้ดีอัลลอฮ์สั่งให้ยึดอะไรขึ้นต้นนะ ถ้าขึ้นต้นคำสั่งของอัลลอฮ์สั่งให้ยึดกันเอง ถ้าลงท้ายเอาอย่าแตกกันเพราะอะไรเพราะขึ้นต้นสั่งให้ยึดกันเองใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ถ้าขึ้นต้นสั่งให้ยึดกันเองลงท้ายก็อย่าแตกกันแต่ขึ้นต้นอัลลอฮ์สั่งให้ยึดอะไรบิฮับลิลละอัลลอฮ์ไม่ได้สั่งให้ยึดกันเอง อย่าไปเข้าใจผิด นะเราไปแปลว่าจงสามัคคีกันยึดกันเองไงเป็นแบบลูกเสือพวกเรามาชุมนุมสามัคคีชุมนุมอ่ะ จับมือสามัคคีชุมนุมอะไรลูกเสือ จับกันเองยึดกันเองไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งให้เรายึดกันเองบนพื้นฐานของถูกและผิด ศาสนาอิสลามไม่ยอมนะให้เอาผิดกับถูกไปปนกันไปรวมกันโดยไม่จำแนกแยกแยะไม่ได้ อิสลามให้แยกถูกแยกผิดเพราะพฤติกรรมของการเอาผิดและถูกไปปนกันมันคือพฤติกรรมของพวกยะฮูดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่42นี่อัลลอฮฺบอกวะลาตัลบิซุลฮักกบิลบาติลพวกเจ้าอย่าเอาเท็จมาปนกับจริงทั้งที่อัลลอฮ์ให้กุรอานมาเป็นความจริงให้นบีมุฮัมมัดมาก็เป็นความจริงคืออัลฮักคือสัจธรรมอิสลามที่มุฮัมมัดนำเอามาคือสัจธรรมเพราะงั้นอย่าเอาบาติลมาอย่าเอาเท็จมาปน มูซาก็เป็นรอซูลของอัลลอฮ์จริงๆเตารอตก็คือวะฮีของอัลลอฮ์จริงๆเพราะงั้นอย่าเอาความเท็จมาปนว่าอิสลามไม่ยอมให้เอาจริงปนเท็จ นี่คือฐานของศาสนาอิสลามนะและถ้าเราอ่านหะดีษที่เกี่ยวกับการอิงการมุงกัร อะไรล่ะอิงการมุงกัรก็คือให้ต่อต้านคัดค้านปฏิเสธสิ่งที่เป็นมุงกัร อิสลามไม่ยอมให้ ยอมหยวนหยวนกันได้ไม่ใช่ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้ต้านไอ้สิ่งที่ไม่ถูกต้องจะทำด้วย ศักยภาพที่เรามีแค่ไหนระดับไหนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ไม่ให้เรายินยอมหรือสมยอมกับความเท็จเพราะงั้นท่านนบีบอกมันรออามิงกุมมุงการอนใครก็ตามที่เห็นสิ่งที่เป็นมุงกัร สิ่งที่เป็นมุงกัร อะไรอะสิ่งที่เป็นมุงกัร สิ่งที่มันไม่ถูกต้อง หะดีษบทนี้ที่ซอฮาบะห์เขารายงานเนี่ย ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรายงานเนี่ยคือเหตุการณ์ที่หลังจากนบีเสียไปแล้วก็มายุคการปกครองของ บรรดาคอลีฟะห์แต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคมาถึงยุคของมุอาวิยะห์อิบนุอบีซุฟยาน มารวานบินฮะกัมคุตบะห์วันอีดก่อนละหมาดอีดทั้งที่ในยุคของนบีน่ะเขาละหมาดอีดก่อนแล้วคุตบะห์ทีหลังใช่ไหม ละหมาดอีดแล้วคุตบะห์ทีหลังในยุคของนบีก็เป็นอย่างนี้ในยุคของอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีบรรดาซอฮาบะห์เขาทำกันมาอย่างนี้แต่พอมาถึงยุคของมารวานบินฮะกัมที่เป็นผู้ปกครองมะดีนะห์ในเวลานั้นเนี่ยทำยังไงคุตบะห์ก่อนเพราะอะไรเพราะถ้าละหมาดก่อน แล้วคนมันก็กระจายมันไม่ฟังคุตบะห์เพราะงั้นก็เลยเอาคุตบะห์มาไว้ก่อนทำให้เหมือนวันศุกร์ไงคุตบะห์ก่อนแล้วค่อยละหมาด ไอ้สูตรนี้มันไม่ใช่นี่ พอไม่ใช่ ก็ชายคนหนึ่งลุกขึ้นค้าน บอกต้องละหมาดก่อนแล้วค่อยคุตบะห์ต้องละหมาดก่อนแล้วค่อยคุตบะห์ต้องละหมาดก่อนแล้วค่อยคุตบะห์ยืนค้านอยู่อย่างเงี้ยไม่ยอมลดไม่ยอมนั่งจนกระทั่งอับดุลลาห์อิบนิมัสอูดบอกชายคนที่ค้านเนี่ยเขาพูดถูกแล้วเพราะฉันได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมันรออามินกุมมุงการันใครก็ตามที่เขารู้เขาเห็นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องฟันอยู่ไกยิรฮูเบียดีเขาต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงมันด้วยมือของเขา วะอิลลัมยัสตะติแต่ถ้าหากไม่สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงได้ฟาบิลิซานีต้องพูดจาบอกกล่าวฟาอิลลัมยัสตะติแต่ถ้าไม่สามารถที่จะทำได้ฟาบิกัลบิหัวใจของเขาจะต้อง คัดค้านเพราะงั้นอิสลามไม่ยินยอมให้เรานิ่งเฉยกับความไม่ถูกต้องทำได้แค่ไหนอ่ะสมมติว่าพี่น้องไม่มีความสามารถจะต้องแสดง อาการรังเกียจไม่เห็นด้วยไม่ใช่ ถ้าพูดได้พูดแจงได้แจงแต่ถ้าพูดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หัวใจมันต้องไม่ยอมรับไอ้ความไม่ถูกต้องอันนั้น เพราะอิสลามไม่ให้เรานิ่งเฉยและไอ้การที่เอาหัวใจไปต่อต้านไปคัดค้านเนี่ยนบีบอกว่าซาลิกะอัดอาฟุลอีมานมันเป็นอีมานที่อ่อนที่สุดแล้ว เพราะงั้นที่นบีสั่งให้ยึดน่ะ ไอ้ไม่ใช่ไม่โทษที่ไม่ใช่นบีอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ที่อัลลอฮ์สั่งให้ยึดน่ะว่าอัตซิมูพวกเจ้าทั้งหลายจงยึดให้ยึดกันเองแบบถูกและผิดใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอัลลอฮ์สั่งให้ยึดอะไรบิฮับลิลลาห์ให้ยึดสายเชือกของอัลลอฮ์นี่แปลตรงตัวภาษานะคำว่าฮับลุนแปลว่ามันแปลว่าเชือกคำนี้ในทางภาษาเขาเรียกว่าอิสติอาเราะห์เป็นการยืมคำมาใช้มันไม่ได้แปลว่าเชือกจริงๆแต่มันหมายถึง แนวทางที่เป็นเกลียวที่มั่นคง มันคืออะไร มันคือศาสนาของอัลลอฮ์เพราะงั้นบิฮับลิลลาห์ยานีบิดีนิลลาห์ให้ยึดสายเชือกของอัลลอฮ์นะหมายถึงให้ยึดศาสนาของอัลลอฮ์ทุกคนมีหน้าที่ต้องยึดศาสนาของอัลลอฮ์ยึดพันธสัญญาของอัลลอฮ์ทุกคนต้องมายึดบนสิ่งนี้ไม่ใช่ยึดกันเอง เพราะงั้นพอขึ้นต้นเข้าใจอายะผิดอ่ะพอลงท้ายมัน ก็ผิดไปด้วยเพราะขึ้นต้นผิดลงท้าย เลยหายนะเพราะงั้นขึ้นต้นอัลลอฮ์สั่งให้ยึดศาสนาของอัลลอฮ์ยึดคำสั่งของอัลลอฮ์โดยพร้อมเพรียงวะลาตะฟัรรกูและอย่าแตกออกจากศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ได้แปลว่าอย่าแตกแยกกันเพราะถ้าแปลว่าอย่าแตกแยกกันต้องสามัคคีกันไว้อย่าแตกแยกกันคนที่ทำให้แตกเป็นคนแรกคือมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดาซอฮาบะห์ที่ไม่ยินยอมกับความเท็จ ไอ้แปลว่าคนในยุคแรกนี่เขาไม่เข้าใจกุรอานได้ไหมอ่ะ ไอ้กุรอานถูกเข้าใจใหม่ อย่างนั้นหรือไง หรือเราน่ะเข้าใจกุรอานผิดเข้าใจวัตถุประสงค์และเป้าหมายของอัลลอฮ์ผิดตกลงใครถูกใครผิดคนยุคแรกผิดหรือเราผิดเราน่ะผิดเพราะงั้นพอเอามาใช้อย่างอีลุ่ยฉุยแฉก เอามาใช้อย่างที่อารมณ์ของเราจะเอาถูกก็ไม่พูดผิดก็ไม่บอกอะไรก็ไม่เตือนไม่พูดจาบอกกล่าวกันทำไมอ่ะ พอพูดไปแล้วเฮ้ยไอ้พวกนี้มันแปลก ทำไมอ่ะเขารวมกันหมดแล้วพี่น้องเห็นไหม สังคมเนี่ยมันเริ่มชัดเจน การเมืองก็เริ่มชัดเจนใครขั้วไหนขั้วไหนมันเริ่มปรากฏได้เห็น การเมืองก็เริ่มชัดแล้วศาสนามันเริ่มชัดไหม วันนี้ใครยืนหยัดใครยึดมั่นใครยืนจริงๆใครรอมชอมกับความเท็จ ใครหยวนหยวน มันเริ่มชัดเจนผมไม่ต้องบอกหรอกพี่น้อง มีสติปัญญาแลมองก็เห็นไอ้ที่ว่าเจ๋งว่าเจ๋งไปแล้ว กลับไปแล้วกัดซุนนะและยืนซุนนะมันไปกันแล้ว แล้ววันนี้มันเริ่มชัดแต่ปัญหาว่าใครจะชัดไม่ชัดอ่ะตัวเรานี่ชัดเจนไหม ที่สำคัญก็คือตัวเรานี่ต้องชัดเจนเวลาที่เราออกจากดุนยาไปเนี่ยอะกีดะห์ของเราต้องชัดอิบาดะห์ของเราต้องชัด ต้องชัดไหม ต้องชัดไม่ใช่วันนี้อะกีดะห์ยังเบลออยู่เชื่อยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ เพราะงั้นพวกโลกสวยอ่ะ เฮ้ยเชื่อกันไปเฮ้ยทำกันไปพวกเนี้ยทำให้ศาสนาชิบหายทำให้สังคมชิบหายแล้วก็มีโต๊ะครูที่พาชิบหายอย่างนี้อยู่ในสังคมของเราเนี่ย